กดตรง
ความร่มเย็นชีวิต อรนงในเกียรติและศักดิ์ศรี
ตั้งไว้ตรงนั้นว่าได้ทาย
กวน
อ๋อกดสามเหรียญ ไหน
เป็นผู้นำวิชาชีพยึดมั่นปรัชญา รักษาเยี่ยมเยียนคุณธรรมล้ำเลิศวิชา ใช้เวลาให้เกิดคุณคือหัวใจ วิทยาลัยการอาชีพหนองหานอุดมการณ์พวกเรานั้นยิ่งใหญ่ จะเทิดทูนสถาบันอันเกิดไกล จากพืชใสสาผู้ดอนธานี ลำดับต่อไป ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยวันใดจะมา ฟังเสียงบรรเลงฟังเพลงภาษา จากเทพวิมานประทานความใจ ในยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องลำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยวันใดจะมา ฟังเสียงบรรเลงฟังเพลงภาษา จากเทพวิมานประทานดวงใจ ในยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องลำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา สี่ขึ้นมือสามเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยายฟ้าสามเจ็ด
เย้ยฟ้า ฟ้าเย็น ได้เย็น ดูสวรรค์ ในนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ เย้ยฟ้าท้าดินได้เย็นถึงสวรรค์ในนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์
ชมพูน่ารักสามเจ็ด
ชมพูน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นชมพูใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักชมพูน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นชมพูใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักชมพูน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นชมพูใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักชมพูน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นชมพูใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก และละทัดสามเจ็ด
นะครับ ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับขอทางให้กับสีชมพูหน่อยครับ เห็นไหมเขาออกไม่ได้นะเห็นไหมนะ
เดียวนะ เดียวเลย
ไม่เห็นหน้าคนหรอ
ส่งข่าวบอก ว่า ก้องมาแต่ไกล ลมฝน บนฟ้า ลอยไป ท้องนา ท้องไร รอ เขียว พอเสียงขับลมผิวลมลมหวานผสมเพลงแคนกล่อมเคียงเพลงชาวนาแล้วแผ่วมาแล้วเชียวเป็นก่อนลำแล้วบอกคำย้ำเตือนฤดูกาลใหม่เยือนโอสวรรค์อันนา ลา ลาลา ลา ลาลา ของเราสาวหนุ่ม ควงแขนเกี่ยวโลกเขียวเกี่ยวรวม ใบ บ้านเคียงวิไลน้ำใจบ้านป่า พัดมาบ้านนาจะสดใส ด้วยน้ำจิตที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสะใสดุจดังน้ำลำธารรวมพลังออกแรงทำงานอ่อนร้อนแดแล้วเป็นตาหน้าชื่นบานฤดูกาลแสนหวานแห่งสวรรค์บ้านเรา ลา ลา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  น้ำใจบ้านป่าก็น้ำซับปลา มาก็เป็น น้ำลา มีไอทุยลังยาง แก่เหงาก็แค่ชมพู จิตที่เปรียบล้นดวงใจสดสะใสดุจดังน้ำลำธารรวมพลังออกเหงื่อแรงทำงานอ่อนสอนแม่และเป็นแต่ บานฤดูกาลแสนหวานแห่งสวรรค์บ้านเรา ลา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  ลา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 
ขอเสียงปรบมือให้กับสีชมพูครับผม ครับ วันนี้มาเต็มมากเลยครับวันนี้มาเต็มมาก สีก็เต็มมาเต็มคณะกรรมการ